สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมารู้จักเรื่องระบบหายใจกันนะคะ การหายใจจะต้องอาศัยระบบหายใจ ระบบหายใจคือการนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย และขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย เพื่อให้ร่างกายสามารถดำเนินต่อไปได้นั่นเอง ส่วนประกอบของระบบหายใจคือ จมูก หลอดลม ปอด กระบังลม ระบบหายใจมีส่วนประกอบดังนี้ อย่างแรกคือจมูก จะทำหน้าที่ในการนำอากาศเข้าสู่ร่างกาย และจะใช้ขนเมือกเล็กๆ ในการดักจับฝุ่นละอองหรือเชื้อโรคต่างๆ ส่วนที่สองคือหลอดลม กล่องเสียงและหลอดคอ โดยทั้งสามอย่างเป็นทางผ่านของอากาศเข้าสู่ปอด แต่มีหลอดคอที่มีต่อมทอนซิลในการดักจับเชื้อโรค ส่วนที่สามคือปอด ปอดเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดของระบบหายใจ มีสองข้างอยู่ในทรวงอกด้านซ้ายและด้านขวา แต่ละข้างจะประกอบด้วยขั้วปอด ซึ่งแตกแขนงออกมาเป็นหลอดเล็กๆ เรียกว่าแขนงขั้วปอด ที่ปลายแขนงขั้วปอดจะพองลมออกมาเป็นถุงลมเล็กๆ มากมาย สำหรับเป็นที่แลกเปลี่ยนก๊าซเรียกว่าถุงลมปอด ส่วนที่สี่คือกระบังลมและกระดูกซี่โครง เป็นกลไกในการหายใจ กล่าวคือ เมื่อปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดมีปริมาณมาก สมองจะสั่งงานมายังกระบังลมและกระดูกซี่โครง ให้กระบังลมหดตัวและกระดูกซี่โครงเคลื่อนตัวสูงขึ้น ทำให้เกิดการหายใจเข้า หรือขณะที่กระบังลมขยายตัวและกระดูกซี่โครงเคลื่อนตัวต่ำลง ทำให้เกิดการหายใจออก กระบวนการหายใจ การหายใจเข้า กระบังลมจะเลื่อนต่ำลง กระดูกซี่โครงจะเลื่อนสูงขึ้น ทำให้ปริมาณช่องอกเพิ่มขึ้น ความดันอากาศในบริเวณรอบๆปอดลดลงต่ำกว่าอากาศภายนอก อากาศภายนอกจึงเคลื่อนเข้าสู่จมูก หลอดลม และไปยังถุงลมปอด การหายใจออก กระบังลมจะเลื่อนสูงขึ้น กระดูกซี่โครงจะเลื่อนต่ำลง ทำให้ปริมาณช่องอกลดน้อยลง ความดันอากาศบริเวณรอบๆปอดสูงกว่าอากาศภายนอก อากาศภายนอกถุงลมปอดจึงเคลื่อนที่จากถุงลมปอดไปสู่หลอดลมและออกทางจมูก ความสำคัญของระบบหายใจ 1. แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ระหว่างปอดกับอากาศภายนอก 2. ช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย 3. ช่วยในการรับกลิ่น เนื่องจากมีจมูกที่มีเซลล์และประสาทรับกลิ่นอยู่ด้วย 4. ช่วยในการขับสารเคมีบางชนิดเมื่อเข้าสู่ร่างกาย 5. ช่วยทำให้เกิดเสียง โดยอาศัยหลอดเสียง ซึ่งเป็นอวัยวะในระบบหายใจ